สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Love Dog อีกแล้วนะคะ ช่องของรักคนรักสุนัขนะคะ วันนี้นะคะคุณแม่เอาผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งตัวนะคะ ที่พี่แสบใช้เป็นประจำนั่นก็คือผ้าอ้อมนะคะของสุนัขค่ะ ซึ่งเป็นไซส์นะคะ L นะแต่แม่ซื้อผิดในคลิปก็คือไซส์ XL นะคะของ Happy Dog นะคะ ซึ่งแม่ได้มาตอนลดราคานะคะ จาก ลาซาด้า ค่ะ ซึ่งเราไปดูกันนะคะว่ามันจะซึมซับได้ดีขนาดไหน และประหยัดเงินคุณแม่ได้แค่ไหนค่ะ แต่ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้พี่แสบและคุณแม่ด้วยค่ะ
ซึ่งแผ่นหนึ่งเนี่ยใช้ได้นานมากๆเลยนะคะ ซึมซับได้ดี เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เลยนะคะ พี่แสบใช้นะคะ อันนี้ประมาณว่าคืนนึงแล้วนะคะ ก็ซึมซับนะคะ นี่นะไม่ติดมือแม่เลยนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้พี่แสบนะคะเขาเรียกอะไรนะ เป็นพวกเป็นผดเป็นผื่นเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดผ้าอ้อมไม่ดีเนี่ย มันจะทำให้เป็นผด ผดเนี่ยคล้ายๆเป็นตุ่มหนองนะที่แม่เคยเจอนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนผ้าอ้อมใหม่นะคะ เปลี่ยนผ้าอ้อมใหม่ก่อนที่จะเปลี่ยนเราก็จะใช้นะคะ อย่างนี้เลยนะคะ เช็ดนะคะ ทั้งสองด้านเพื่อให้สะอาดสะอ้านนะคะ แล้วบางครั้งเนี่ยขนบริเวณนี้เราก็ต้องโกนนะ เพื่อที่จะให้ทำความสะอาดง่ายนะคะ ก็ต้องดูแลกันไปเนาะ เดี๋ยวเราจะเช็ดอีกด้านหนึ่งนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็เอานะคะ เอามาใส่กันนะคะ เห็นไหมไอนะคะ เราก็จะใส่กันนะคะ ลักษณะของมันก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ มันจะมีแถบบอกด้วยนะคะ เห็นไหม มันจะได้นานนะคะ แล้วแม่จะให้ดูแถบ แถบอันนี้สื่อถึงอะไรนะคะ ถ้าเป็นแถบนะคะ ที่มันยังไม่เต็ม มันก็จะเป็นสีเหลืองอย่างนี้นะคะ ส่วนถ้ามันเต็มแล้ว มันก็จะเป็นสีฟ้าในลักษณะอย่างนี้นะคะ กลิ่นไม่มีนะคะ แน่นอนค่ะ ซึ่ง1แผ่นเนี่ยใช้ได้นานเลยนะพ่อนะ วันหนึ่งบางครั้งพี่แสบใช้แค่2อันเองนะคะ เราก็จะใส่กันอย่างนี้นะคะ วิธีการใส่นะ แต่อันนี้เบอร์แม่สั่งผิด แม่สั่ง XL มาจริงๆของพี่แสบต้องเบอร์ L นะคะ เอาละค่ะ ก็ต้องดูแลกันไปนะแม่ๆนะคะ แม่ก็พยายามดูแลพี่แสบเนี่ยสั่งเวลาช่วงโปรโมชั่น แม่จะสั่งเยอะนะคะ เราก็จะปิดอย่างนี้กันนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ยนะคะ เดี๋ยวแม่จะให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็เป็นของพี่แสบนะ ซึ่งแม่ซื้อช่วงโปรโมชั่นราคาจะถูกมาก แนะนำให้ซื้อทีละ อย่าแพ็คเดียวนะ ซื้อหลายแพ็คหน่อยนะคะ เพื่อประหยัดในค่าจัดส่งนะคะ ตัวนี้นะคะของ Happy Dog นะคะ For Men ค่ะ ตัวนี้มีนะคะ 12 อันนะคะ ราคาถ้าแม่จำไม่ผิดประมาณ 70 กว่าบาทนะคะ รวมส่งเนี่ยก็ประมาณ 90 เนาะ นะคะ ถ้าอันเดียวนะ แต่ถ้าหลายอันเนี่ยมันจะคุ้มมากนะคะ ซึ่งมันก็จะใส่พอใส่แล้วเนี่ยนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแถบสีเหลืองอย่างนี้นะคะ พอแถบสีเหลืองเนี่ยแสดงว่าเขายังไม่ฉี่ แต่เมื่อแถบสีฟ้าเมื่อไหร่นั่นคือฉี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังจากเขาฉี่นะคะ มันก็ไม่เนี่ยแล้วกลิ่นไม่มีเก็บกลิ่นได้ดีมากนะคะ บ้านไม่เหม็นเนี่ยพูดง่าย ๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ ใช้นานมากเลยกว่าจะครบอันนึงนะ เพราะแม่จะดูแถบนี้เป็นหลัก นะคะ แถบก็จะมาถึงนี่เห็นไหมคะถ้าแถบเต็มเมื่อไหร่เราก็เอาออกนะคะ แค่นั้นเองนะคะ ก็ลองไปหากันดูนะคะใน ลาซาด้า มีนะคะสำหรับตัว Happy Dog แนะนำนะคะช่วงโปรโมชั่นและช่วงส่งฟรีอะไรของเขาเนี่ยให้สั่งนะคะจะ ค่อนข้างคุ้มนะคะกว่าปกตินิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดซื้อตามร้านจะค่อนข้างแพงนะร้านสัตว์เลี้ยงอ่ะอันนี้นะคะเราซื้อใน ลาซาด้า จะถูกกว่านะคะควรจะมีติดบ้านนะไม่ว่าจะเป็นสุนัขที่ อายุเยอะอย่างเงี้ยช่วยตัวเองไม่ได้อย่างเงี้ยรวมถึงนะคะสุนัขที่เราพาเที่ยวนะคะเพราะเราไม่ต้องให้สุนัขเราอ่ะเป็นที่รังเกียจของคนอื่นเพราะบางครั้งเนี่ยสุนัขตัวผู้จะชอบยกขาฉี่นี่จะเดินนะคะจะยกขาเดินนะคะและอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวแม่มารีวิวให้ตัวนี้เป็นผ้านะคะผ้าเช็ดนะคะทำความสะอาดสุนัขนะคะซึ่งปัญหาเนี่ยถ้าเขาเป็นตุ่มหนองเนี่ยมันจะเป็นปัญหาระยะยาวเลยนะต้องมาดูแลกันนะคะแล้ววันก่อนนะคะที่แม่รีวิวไปนะคะสำหรับตัวไอสเปรย์นั้นนะดีมากๆเลยนะเดี๋ยวจะให้ดูแผลพี่แสบให้เขาพลิกก่อน กับตัวเองนะคะกับตัวเองอ่ะ เห็นยังคะกับตัวเองได้นะคะช่วยตัวเองได้ค่ะเป็นหมาที่ช่วยตัวเองได้นะคะเดี๋ยวให้ดูแผลนะคะแผลนะคะสนิทแล้วนะคะแห้งแล้วนะคะตรงหลังก็แห้งแล้วนะแม่ดูตรงหลังอีกทีหนึ่งนะคะก็แห้งสนิทนะคะใช้ดีมากๆสำหรับตัวแม่เนาะคลิปนี้นะคะคุณแม่และพี่แสบก็ขอลาไปก่อนนะคะพี่แสบหงุดหงิดแล้วนะคะก็ไม่อยากจะกวนเยอะนะคะเวลานอนของนางนะคะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเห็นไหมเห็นไหมพี่เองทุกคนนะคลิปนี้นะคะคุณแม่แล้วก็พี่แสบนะคะรวมถึงคุณพ่อไม่สนใจใครแล้วจะนอนนะคะ รวมถึงคุณพ่อนะคะก็ลาไปก่อนถ้าชอบคลิปนี้ของพวกเรานะคะก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะให้พี่แสบด้วยเนาะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้แม่คุณพ่อพี่แสบนะคะลาไปนอนก่อนแล้วพี่แสบไม่เอาแล้วจะนอนแล้วนะคะเจอกันใหม่ค่ะ